แม่มันอยู่โน่นอะ ลูก ทำไงจะไปหาแม่ได้ล่ะทีนี้ มันก็กลัวคนอยู่นะเนี่ย ตัวเล็กมากเลย ระวังตกน้ำนะลูกเอ้ย อย่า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  เนี่ยครับ ลูกมันนะ ตัวเล็กมากเลย อันนี้ก็ถ้าปล่อยทิ้งไว้กลัวหมาแมวจะกัดมันตายครับ อันนี้เป็นสัตว์ คุ้มครองด้วยครับ ห้ามล่า ห้ามฆ่า ห้ามเลี้ยงด้วยนะครับ ก็ห้ามมีไว้ในครอบครองครับ ไปนู่นแล้ว เอ้ยอย่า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 ตกน้ำตกน้ำตกน้ำ ตกลงไปตายเลยนะลูกเอ้ย ตัวแค่นี้ เอา อย่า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  ตัวแค่นี้เอง เอาวิ่ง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  น่าจะเหนื่อยแล้วล่ะ แม่มันร้องอยู่ข้างบนไม่ยอมลงมา โอ้ยล้มแล้ว เหนื่อยแล้ว แม่มันอยู่ข้างบนนะ ไงลูก เอาไงดี ตอนนี้ผมกำลังพยายามติดต่อพวก อนุรักษ์สัตว์ป่านะครับ เจ้าหน้าที่ รับไปดูแล นกกระแตแต้แว้ดอันนี้ ก็ดูแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ก็ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วยังติดต่อใครไม่ได้เลย โทรไปเขาเขียวก็ไม่มีใครรับ เพราะเขาเขียวก็ปิด เพราะช่วงโควิด ปล่อยทิ้งไว้หมาแมวต้องกัดแน่ๆเลย เอาไงดี